สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผม วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว หรือไม่ได้มาทำอาหารเป็นคอนเทนต์คลั่งรักนะผม วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่อยากปรึกษาเพื่อนๆนิดนึง เพราะว่าเอาจริงๆ ช่วงเนี้ยห้างมันปิดใช่ไหมอีเวนต์มันจะมีข่าวจะเปิดเนี่ยแหละ ก็ช่วงห้างปิดเนี่ย มันก็จะมีความแบบเพ้อเจ้อเพราะเราไม่ได้เดินห้างไม่ได้ช้อปปิ้งใช่ปะก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอยากได้กระเป๋าใบใหม่ใบหนึ่งอะไรเงี้ย ทีนี้ก็มานั่งคิดอะไรมากมายว่าแบบเฮ้ยใบไหนดีวะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเอาจริงต้องยอมรับว่ากระเป๋าทุกยี่ห้อมันแพงหมดเลยเว้ยแบบรุ่นใหม่ออกมาก็แบบหลักหมื่นไปปลายถึงแสนต้นๆกันหมดแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่ากระเป๋าราคาแสนอะเป็นกระเป๋าราคาที่อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าซื้อซื้อได้โดยปริยายยังบอกไม่ถูกทั้งๆที่ในอดีตอะกระเป๋าแสน up นี่คือแบบต้องเป็นรุ่นท็อปแล้วท็อปอีกอะไรอย่างเงี้ยเออพอเรามาลองดูเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ บางเราเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบมีโลโก้ หรือถ้ามีโลโก้อะก็อยากจะมีโลโก้นั้นหรือแบรนด์นั้นอะใส่เป็น complete look ยกตัวอย่างเช่นช่วงนี้บ้า Balenciaga ใช่ปะก็จะต้องใส่หมวก Balen กระเป๋า Balen เข็มขัด Balen รองเท้า Balen อะไรอย่างเงี้ย คือเสื้อผ้าก็ยังแบบใจไม่ถึงที่จะซื้อนะ ก็เลยไม่มีเออ ทีนี้เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆ ก็อยากได้กระเป๋าที่มีความมินิมอล มีความเรียบหรู มีความเป็นแบบเป็นกระเป๋าหนังที่เป็น flap bag แล้วก็อยู่ดีๆ ก็ช่วงนี้อยากได้สายหนังไม่ได้อยากได้สายโซ่ ก็ลองไถไปเรื่อยๆ ซึ่งกระเป๋าทรงนี้เอาจริงๆ แทบจะทุกแบรนด์ปัจจุบันเนี้ย ถ้าเราชอบกระเป๋าทรงนี้เดินเข้าร้านไหน ร้านนั้นๆจะมีทุกแบรนด์ ยกตัวอย่างเช่น Louis Vuitton ใช่ปะก็มีรุ่นนี้ Pont Neuf เอ่อหรือว่า Dior ก็จะเป็นรุ่นชื่อ Transmontagne ถูกไหม Transmontagne เออแล้วก็ของฝั่งอะไรอ่ะ เออ Prada ในอดีตมีจำจำจำไม่ได้ละว่าชื่อรุ่นอะไรเนาะแล้วก็ Celine ก็มี Celine อ่ะจะมีเป็น classic box แล้วก็เป็นรุ่น Triomphe ใช่ไหม แล้วก็เออ Bottega ถ้าทรงประมาณนี้ก็จะเป็นอารมณ์ตัวแบบตัวคาตัว cassette bag ก็จะมีทั้งแคสเซ็ตธรรมดากับแคสเซ็ตที่เป็น padded เออของ Saint Laurent ก็จะมีเหมือนกันชุนอะไรอะ Zafferano ซึ่งเอาจริงๆกระเป๋าจริตประมาณนี้มันมีทุกแบรนด์เลย เออ จริงๆ มีอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจคือ Givenchy ตัวใหม่ที่เป็นตัวเออ โฟร์ จี bag แต่ว่าพอเราลองไล่ไปแล้วอะเรารู้สึกว่าเราอะอยากได้ตัว Celine Classic Box ซึ่งในบรรดา Choice ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย Classic Box อะราคาสูงสุด คือราคาปัจจุบันของ Classic Box อะจะอยู่ที่ประมาณไม่ใช่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทในไซส์ medium เนาะอันนี้ขอขออนุญาตบอกกันว่าจะไม่พูดถึง Hermes กองเอ่อตัว Constant นะ เพราะว่าข้อหนึ่งราคามันสูงเกินข้อสองแบบส่วนตัวไม่ค่อยชอบตัว H ใหญ่ๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ความชอบส่วนตัวนะ เป็นกระเป๋าที่สวยแค่ส่วนตัวยังยังไม่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะซื้อในเวลานี้เพราะว่ามัน ไซส์มินิมัน สองแสนแปดหมื่น ใช่ไหมหนังหนัง Epsom แต่กว่าจะได้มามันก็ต้องซื้อของแบบ สองแสน กว่าเหมือนกันอะไรเงี้ย ถ้าไซส์ medium อีกกว่าจะได้หนังที่อยากได้กว่าจะได้อะไรที่อยากได้แล้วรู้สึกว่ามัน spend time เยอะเกิน แล้วก็ทุนทรัพย์ไม่พร้อมนะมีดีกว่า เออ ก็เลยคิดว่าในบรรดาทั้งหมดเนี้ย Classic Box น่าจะง่ายที่สุด เพราะว่าข้อหนึ่งส่วนตัวผมคิดว่าผมอะสามารถ blend in กับ accessory ต่างๆได้ even เราใส่หมวก Balen ใส่เข็มขัด Balen อะไรเงี้ย ความ Classic Box ของมันอะเนื่องจากว่าโลโก้มันมันไม่ได้ตะโกนอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นแค่แบบสี่เหลี่ยมเหล็กอะไรเงี้ย มันก็น่าจะเข้าได้กับทุกชุดถูกปะหรือถ้ามีโอกาสประเทศเปิดได้ไปเที่ยวอากาศหนาวๆอะไรเงี้ยใส่กับแจ็คเก็ตอะก็น่าจะเท่มากประมาณนั้น แต่ก็ติดอยู่แหละ ข้อหนึ่งก็คือเรื่องราคาอย่างที่บอกเนาะราคาสูงสุดในบรรดาเพื่อนๆ เลยก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งกระเป๋าหน้าตาประมาณนี้ถูกสุดเท่าที่หามาน่าจะเป็น Givenchy หกหมื่นหกพัน บาทอะไรเงี้ย เออ แต่ว่า Givenchy ก็เข้าใจได้ด้วย con con construction ของกระเป๋าอะเปิดมามันมีช่องเดียวเนาะ มันไม่ได้แบบเป็นทรง accordion เหมือนตัว Classic Box อะไรเงี้ย ส่วนคุณภาพของหนังอันเนี้ยไม่ไม่แน่ใจ คือส่วนตัวอาจจะไม่ต่างมากเนาะ เพราะมันเป็น แอล วี เอ็ม เอช เหมือนกัน แต่ว่า lining อะไรเงี้ยอาจจะต่างนิดหน่อย เออ แต่ว่าจริตของมันอะหรือว่าความโลโก้อะไรเงี้ย Classic Box ก็น่าจะชนะ เออ จริงๆ ตอนแรก Triomphe ก็อยากได้ เพราะว่ามันมีมันมีความสด มันมีความใหม่อะไรเงี้ย แต่ somehow ก็ยังรู้สึกว่ามันมีโลโก้ของ Triomphe ของ Celine อะใหญ่ไป เวลาเอาไปใส่กับของชิ้นอื่นอะไรเงี้ย มันจะดูแย่งซีนกันนิดนึง นอกจากว่าถ้าซื้อ Triomphe มาจะต้องเป็นวันที่แบบใส่อะไรเรียบๆทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอาจจะยังเอาไว้ก่อน เออ แล้วราคาก็ไม่ถูกเหมือนกัน Triomphe หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท กระเป๋า Celine แพงมาก <laughs> เอาจริงๆ เออ อีกใบหนึ่งที่จริงๆอะแอบรู้สึกว่าสนใจ แล้วคุณแฟนก็รู้สึกว่ามันสวย ก็คือ Saint Laurent ตัว Saffiano น่าจะเก้า เก้าหมื่นเจ็ดมั้ง แต่ว่าตัวเนี้ยข้อดีคือถ้าซื้อ King Power ปัจจุบันอะเขาสามารถ apply สิทธิ์ birthday ได้เนาะ ก็เป็น cashback ขึ้นมา ก็จะน่าจะเหลือประมาณ เจ็ดหมื่น อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็ราคาดีขึ้นเยอะ แต่ก็ต้องจ่าย เก้าหมื่นเจ็ดพัน แหละ แต่เอาไป สองหมื่น กว่าไปซื้อของข้างในอีกทีนึง ซึ่งจริงๆ ส่วนตัวรู้สึกว่าซื้อของถูกไปอ่ะ มันก็ซื้อของที่ถูกกว่าไปต้องพูดอย่างนี้ มันก็อาจจะยังแบบฟินไม่ถึงที่สุด มันเหมือนซื้อชั่วคราวไปก่อน แก้ขัดไปก่อน เพราะว่าเราไม่อยากจะซื้อตัวตัวแสนสี่ใช่ปะเออ แต่ไอตัวแสนสี่อ่ะ มันก็มีข้อให้คิดเยอะมากเลย ข้อหนึ่งอ่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ราคามันแพงมาก อันดับหนึ่งเลย จริงๆ consider อย่างแรกคือราคาแหละ ข้อสอง ไม่รู้มันจะเก่าไปหรือเปล่า คือส่วนตัวรู้สึกว่า กระเป๋าว่ามันออกมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยคุณ Phoebe Philo เนาะ ซึ่งปัจจุบันเป็นคุณ Hedi Slimane เออ เขาก็ยังคงเอามาขายอยู่ เข้าใจแหละ มันมีความคลาสสิก และมันก็ดูคลาสสิก เพราะมันถูกตั้งชื่อว่าคลาสสิก เออ แล้วก็เข้าใจว่ากระเป๋าทรงเนี้ยน่าจะใช้ไม่ได้อีกนาน แต่ว่าการที่เราเพิ่งกระโดดเข้ามาเล่นมันในในวันนี้ ในวันที่มันราคาขนาดเนี้ย มันจะดีจริงหรือเปล่า ข้อสามก็รู้สึกว่าก็คือเรื่องเรื่องมือสอง คือส่วนตัวรู้สึกว่าโอเค ถ้ามันมีราคามือสองน่ารักน่ารักแบบเจ็ดแปดหมื่นอะไรเงี้ย ก็อยากได้ คือส่วนตัวอยากได้สีสีดำอะเนาะ หนัง box เลยอะไรเงี้ย นั่งถ่าย Ig มาหลายวันอะในไทยอะก็ไม่ไม่เจอเลยสักใบอย่างวันนี้มีน้องน้องมุกส่งมาให้มันเป็นสีน้ำตาล ขายห้าหมื่นก็ราคาดี แต่มันก็ยังไม่ใช่สีที่ใช่ขนาดนั้นก็เลยแบบเออเอาไว้ก่อน อะไรประมาณนี้ เออ เพื่อนๆคิดว่าไงอ่ะคือส่วนตัวรู้สึกว่า ก็ชอบนะอยากได้แต่ถามว่าให้จ่ายแสนสี่เป็นราคา retail ก็คิดหนักเหมือนกันเพราะว่า พอเราอยู่วงการจิวใช่ไหม เราก็จะ convert อีแสนสี่เนี่ยเป็นจิวเวลรี่อ่ะมันได้หลายชิ้นมากได้แบบสร้อยคอ Clash อันเนี้ยแสนสองเอง ได้แหวนงูสองขดหัวท้ายเพชรตัวเนี้ย คิดดูดิ เออได้อะไรหลายอย่างเลยอะได้แบบ เออเกือบได้กำไลตะปูเพชรอันเล็กของ Cartier ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันเป็นแค่กระเป๋าไง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรยังไงดี เพื่อนๆคิดว่าไงช่วยรบกวนแชร์นิดนึงแล้วกันครับ แบบถ้าใครที่มีน้องอยู่เป็นเป็นเออในครอบครองอะไรเงี้ย ก็ฝากรีวิวข้อดีข้อเสียหรือแบบ wear and tear อะไรเงี้ยให้ฟังหน่อยเพราะว่าตอนนี้วอลแวร์กับน้อง Celine Classic มาก ๆ จริง ๆ <laughs> ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมมาแบบสั้นๆ มามาถามเฉยๆ ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ